สวัสดีครับ ครูขอแนะนำตัวเองนะครับ ครูชื่อนาย PUTTISONG ปิตรักษานะครับ ครูก็ทำการสอนอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้วัดคลองภูมินะครับ วันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการใช้ Gmail นะครับ ก่อนอื่นครูก็ขอออกตัวเองก่อนเลยทีเดียวนะครับ ว่าครูก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้เป็นจนชำนาญการอะไรอย่างนี้ครับ ใครที่มีความรู้หรือที่สามารถแนะนำความรู้ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องที่1ก็คือความหมายและส่วนประกอบของอีเมลนะครับ อีเมลหมายความว่าอะไร อีเมลก็จะหมายถึงเครื่องจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้รับส่งผ่านสื่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ โดยใช้การพิมพ์ข้อความ จากนั้นก็คลิกคำสั่งเพื่อทำการส่งออกไปยังผู้ที่เราจะส่งอีเมลไปให้นะครับ อีเมลก็มีอยู่หลายอย่างนะครับ เป็นอีเมลไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือวิธีที่ทำการแลกเปลี่ยนข้อความแบบดิจิทัลนะครับ ซึ่งออกแบบขึ้นเพื่อใช้งานให้กับมนุษย์ใช้เป็นหลัก ระบบอีเมลดำเนินงานเครือข่ายผ่าน มากกว่าที่จะกำหนดบนเครื่องมือร่วมด้วยกันมีหลายเครื่องมือบนพื้นฐาน บนรูปแบบจำลองและส่งข้อมูลข้อความ ข่าวสารต่างๆ ไปยังผู้ที่จะ ต้องการทราบปลายทางว่าเราต้องการให้เขาได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ เราก็มาดูสไลด์ถัดไปนะครับ ส่วนประกอบของ Email Address นะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง 1. ชื่อบัญชีของผู้ใช้งานเรียกว่า username นะครับ แล้ว 2. ชื่อเล่นหรือชื่อองค์กร อันนี้เราก็ต้องดูก่อนว่าเราสมัครอีเมลในนามของตัวเอง หรือในนามขององค์กร เราก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลแต่ละสถานที่นะครับ แล้วก็มีเครื่องหมาย at นะครับ เรียกว่า at model moname นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่ของอินเทอร์เน็ตเซิร์ฟเวอร์เพื่ออ้างถึง Mail Server นั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ รหัสประกอบขององค์กรที่ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง .co.th นะครับ ก็จะบ่งบอกว่า co หมายถึงอะไร co ก็หมายถึงพวกหน่วยงานนะครับ th ก็จะหมายถึงว่า อีเมลนี้เป็นอีเมลของประเทศไทยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผม สไลด์ถัดไปครับ รูปแบบของอีเมลก็จะประกอบไปด้วยอะไร ก็จะมีส่วนหัวของอีเมลประกอบไปด้วย การกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนชัดเจนเป็นจดหมายที่อยู่ของผู้ส่งที่อยู่ของผู้รับจะปรากฏขึ้นมาในส่วนหัว ส่วนที่ 2 เนื้อหาหรือ body นะครับ ก็เป็นส่วนประกอบเนื้อหาในการใช้พิมพ์ข้อความเหมือนการพิมพ์ใน Word ทั่วๆไปนะครับ เรียนใครถึงใครอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็แนบเรื่องราวที่เราจะส่งไป ถ้ามีเอกสารแล้วก็แนบคลิกแนบ เดี๋ยวลำดับต่อไปอาจารย์ก็จะมีวิธีการสอนในการส่งจดหมายให้นะครับ ส่งอีเมลให้นะครับ สไลด์ถัดไปครับ โครงสร้างและรูปแบบ ของชื่ออีเมลเบื้องต้นนะครับ ถ้าได้เห็นอีเมลหรือชื่อของอีเมลบางส่วนเริ่มศึกษาการตั้งชื่อสมมุติ ใครคนหนึ่งบอกอีเมลของเขามาอย่างเช่นสมชาย @hotmail.com อันนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะอ่านว่าสมชาย @hotmail.com นะครับถ้าอาจารย์ของอาจารย์เองก็จะเป็น PUTTISONG@gmail.com อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่มีความรู้มากอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้มาเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่าแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ต่อมาตัวที่2เขาบอกว่ารูปแบบไฟล์สำหรับการบันทึกแต่ละโปรแกรมคอมพิวเตอร์จะใช้รูปแบบที่แตกต่างกันออกไป นะครับก็จะเป็น อะไรนะ at email hotmail อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมันแล้วแต่ว่าเราจะสมัครในนามของอะไรนะครับมาดูสไลด์ถัดไปนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ที่ให้บริการอีเมลนะครับก็มีเยอะแยะมากมายครับมีอาทิเช่น 1. Outlook 2. Yahoo 3. Gmail 4. Thaimail นะครับ 5 ก็จะเป็น Allmail นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของแพลตฟอร์มที่เขาให้บริการ อีเมลให้เราได้ใช้ทันความสมัยในโลกออนไลน์ในครั้งนี้นะครับโลกเราก็มาถึงศตวรรษที่ 21 แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคน พร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยกันนะครับ เรื่องที่ 2 รูปแบบและประโยชน์ของอีเมลเป็นยังไงบ้างนะครับ 1. การใช้งานแบบเปิดหรือปิด นะครับก็ซึ่งเป็นการใช้งานโดยไม่ต้องทำผ่านเครือข่ายกลางอินเทอร์เน็ตซึ่งสามารถทำได้โดยการดาวน์โหลดดึงข้อมูลในอีเมลเก็บมาไว้ในรูปแบบโปรแกรมภายในคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ตัวที่ 2 การใช้งานแบบเปิดหรือออนไลน์ ก็จะเป็นการใช้งานปกติที่ใช้กันนั่นคือทั้งผู้รับและผู้ส่งมีการเชื่อมต่อเครือข่ายเชื่อมโยงซึ่งกันและกันเหมือนกับในองค์กรองค์กรหนึ่งมีอยู่ 5-6 คนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสายแลนในการเชื่อมให้ส่งอีเมลเข้าหาซึ่งกันและกันแล้วก็รวมกลุ่มของอีเมลเข้ามาเป็นกลุ่มเดียวกันส่งครั้งเดียวได้100 คนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความสะดวกสบายในการทำงานของบุคลากรในการทำงานนะครับ ตัวที่ 3 การใช้งานยกเลิกการเชื่อมต่อก็จะเป็นการผสมผสานการใช้งานแบบเปิดและปิดโดยอาศัยการเก็บข้อมูลหรืออีเมลเข้ามาในโปรแกรมก่อนนะครับสำหรับผู้ใช้งาน ก็สามารถเปิดเพื่อลดภาระของการเชื่อมต่อ และการทำงานของคอมพิวเตอร์ <coughs> ขออภัยครับ จากนั้นผู้รับก็จะแก้ไขข้อความได้นะครับ ก็ถือว่าอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการใช้อีเมล ประโยชน์ของอีเมลนั่นเองนะครับ เรามาดูสไลด์ที่ต่อไปครับผม รูปแบบของอีเมล address นะครับ ในการสมัครจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการกรอกชื่อวันเดือนปีเกิดที่อยู่เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนของผู้ใช้งาน ในส่วนชื่อจะตามรูปแบบเดียวกันนะครับ เช่น username @domain.com เป็นต้นนะครับ เครื่องหมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายต่างๆ มีพวก at @hotmail.com gmail อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ได้รับทราบความรู้เบื้องต้นกันไปแล้วนะครับ ต่อมาประโยชน์อันนี้อาจารย์ก็พูดถึงไปแล้วนะครับ ก็ขอข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ทราบการใช้ประโยชน์ของอีเมลเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเป็นการรับส่งข้อมูลข่าวสารอิเล็กทรอนิกส์จากบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลหนึ่งจากองค์กรหนึ่งไปยังองค์กรหนึ่งนะครับ สามารถส่งข้ามทั่วโลกทั่วทวีปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความก้าวทันสมัยของโลกเรานะครับ หัวข้อต่อมา เรื่องที่ 3 การสมัครการใช้งาน Gmail นั่นเองนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ขอยกตัวอย่างการสมัคร Gmail นะครับ เพราะว่ามันจะได้เชื่อมต่อกับเรื่องถัดไป อาทิเช่น Meet Google Zoom เอ้ย Meet Google Meet นั่นเองนะครับ แล้วก็มี Zoom มี Google Drive Google Classroom อันนี้ที่มันจะเชื่อมต่อกับ Gmail นะครับ ที่เราจะต้องได้ทำกันในต่อไป Gmail ก็คือการบริการอีเมลเพื่อเป็นการพัฒนาโดย Google นะครับ ผู้ใช้สามารถเข้าถึง Gmail บนเว็บ และใช้โปรแกรมของบุคคลที่ 3 ในการเปิดตัว Gmail มีข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับข้อมูลเริ่มต้นที่1กิกะไบต์ไปยังผู้ใช้งาน ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงกว่าคู่แข่งขันในกาลเวลานั้นอย่างมากมายนะครับ ปัจจุบันการบริการพื้นที่เก็บของ Gmail ที่มีให้แต่ละบุคคลนะครับ จะมีอยู่ 15 กิกะไบต์ใช้งานไปเถอะครับ เก็บข้อมูล เก็บอะไรต่างๆ มากมายนะครับ ถ้าเกิดเราไม่พอใจใน 15 กิกะไบต์ที่เขาให้มานะครับ เราก็สามารถซื้อเป็นรายเดือนหรือเป็นรายปีได้นะครับ ซื้อในการเก็บข้อมูลของเราเองนะครับ มาดูต่อมาครับ วิธีการสมัคร Gmail นะครับ สไลด์ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการสมัคร Gmail นะครับ 1เขาบอกว่าไปที่หน้า www@google.com ไอ้ Google Sign Up นะครับ หรือไปที่เว็บ gmail.com นั่นเองนะครับ คลิกปุ่มสร้าง สไลด์ถัดไปนะครับ เมื่อทุกคนเข้าไปในเว็บเรียบร้อยแล้ว จากนั้นทุกคนก็มากดตรงสร้างนะครับ ข้างล่างที่อาจารย์ขึ้นตัวสีแดงให้นะครับ กดสร้างเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปสไลด์ถัดไป ก็จะมีการให้มาถึงหน้านี้นะครับ Google เขาก็จะให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ถ้าเรากรอกไม่ครบถ้วน เขาก็จะไม่มีการแอปพูฟให้มีอีเมลนะครับ 1. ชื่อนามสกุล 2. ผู้ใช้ต้องมี อีเมลเป็นของตัวเองนะครับก็ตั้งชื่อมาให้เรียบร้อยกรอกรหัสผ่านตัวที่ 3 รหัสผ่านกำหนดได้อย่างน้อย 8 ตัวประกอบไปด้วยตัวภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะครับ ส่วนมาตัวที่ 4 เขาบอกว่ากดปุ่มถัดไปนะครับขั้นตอนนี้ก็ต้องทำให้ครบทุกขั้นตอนนะครับ กดถัดไปเลยนะครับ ต่อมาเขาก็ให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่อีเมลสำรอง อีเมลสำรองนี้ต้องกรอกเพื่ออะไรครับเพื่อถ้าเกิดเราเกิดความผิดพลาดในการลืม password เขาก็จะส่งอีเมล password กลับเข้ามาให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับในการถ้าเราไปตรงนู้นตรงขั้นตอนในการแก้ไขนะ ตัวที่ 3 วันเดือนปีเกิดของผู้ใช้งานนะครับตัวที่ 4 ระบุเพศตัวที่ 5 กดปุ่มถัดไปนะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มถัดไปนะครับเพื่อจะไปยังหน้าถัดไปครับผม เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วเนาะเราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับแล้วทีนี้เขาก็บอกว่ายืนยันหมายเลขของโทรศัพท์ของคุณเรียบร้อยเรากดส่งไป1ครั้งนะครับกดส่งไป1ครั้งแล้วจากนั้นทาง Google เขาก็จะส่งรหัสเข้ามาให้กับเบอร์โทรศัพท์ของเราเราก็กรอกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับตามรูปข้างล่างนะครับ เราก็กดยืนยัน เสร็จแล้วทีนี้ Google ก็จะส่งข้อความมานะครับขั้นตอนสุดท้ายของเราก็จะบอกว่ายอมรับข้อตกลงในการเข้าใช้บัญชี Google โดยคุณต้องอ่านข้อตกลงทั้งหมดฉันยอมรับเมื่อเราอ่านข้อมูลของเขาส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็กดยอมรับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นสไลด์ถัดไปนะครับ นะครับจากนั้นทุกคนก็จะมาเข้าสู่หน้าตาของ Gmail สามารถรับส่ง อีเมลหากันได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มในการ แพลตฟอร์มของ Google นะครับก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของ Google ที่ให้เราเล่นลูกเล่นมากมายเยอะแยะนะครับเมื่อเราสมัคร Gmail เข้ามาแล้วนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับของฟรีก็มีนะครับที่ Gmail นี่แหละครับใช้งานไปเลยครับ สไลด์ถัดไปนะครับทุกคนนะครับ วิธีการส่ง Gmail หรืออีเมลนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้แล้วมีอีเมลเป็นของตัวเองนะครับถ้าเราจะส่งข้อมูลเราก็ไปคลิกที่เรื่องนะครับเขาก็จะมีข้อความมาจะเป็นพวก dropdown ลงมาให้พวกเราอ่านว่าคุณจะทำเรื่องอะไรจะทำการส่งจดหมายจะร่างจดหมายจะเขียนไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อเราเห็นหน้านี้เสร็จแล้วก็ไปกดที่เรื่องนะครับถ้า ของใครเป็นเครื่องภาษาอังกฤษก็จะเป็น new อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สไลด์ถัดไปนะครับ วิธีการส่งเมื่อเราเขียนคำว่าจดหมายเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีกล่องจดหมายมาให้เราเลือก กล่องจดหมายคุณเปิดอ่านหรือยังถ้ายังไม่เปิดอ่าน นะครับก็จะมีกล่องจดหมายก็อ่านจดหมายให้เรียบร้อยนะครับพอสไลด์ถัดไปนะครับ การตั้งค่าจดหมายนะครับเราก็มาตั้งค่าก่อนว่าจะให้ จดหมายของเรานั้นอยู่ในรูปแบบไหนนะครับก็มีหน้าหลักประกอบไปด้วยอะไรส่วนหัว โซเชียลโปรโมชั่นนะครับเขาก็จะมีส่งเข้ามาถ้าเกิด เครือข่ายของเขามีโปรโมชั่นในแต่ละอะไรแต่ละอย่างที่เราไปสมัครไว้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นแนะนำพวกบัตรเครดิตหรือว่าจะเป็นพวกการซื้อ Lazada อันนี้ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับไม่มีค่าโฆษณานะครับ Lazada หรือว่าจะเป็นพวก Panda Grab Panda อะไรต่างๆนะครับเขาจะส่งเข้ามาถ้าเขามีโปรแกรมหรือโปรโมชั่นดีๆเข้ามาหาเรานะครับพวกทวิต Facebook อะไรอย่างเงี้ยมีใครที่คุย ส่งข้อความหาเราใน Google นะครับเขาก็จะทำให้เราเข้ามาเรื่อยๆนะครับ พอสไลด์ถัดไปนะครับ ทุกคนก็จะมาถึง การเลือกว่าเราจะกดบันทึกหรือยังไงถ้าเกิดเรา ทำการจัดค่าเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึกนะครับเพื่อให้ Google ได้จัดรูปแบบหน้าฟอร์มของมันให้เรียบร้อยนะครับ สไลด์ถัดไปครับ พอมาถึงขั้นนี้เราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับ นักเรียนเห็นช่องเล็กๆนะครับเขาบอกว่าส่งเรื่องอะไรส่งถึงใครนะครับเราก็ส่งถ้าเราจะส่งหาตัวเองสมมติอาจารย์ส่งหาPUTTISONGเนาะก็กดอีเมลPUTTISONGเข้ามาอีกหนึ่งครั้งมันก็จะขึ้นอีเมลของเราเรื่องอะไรเรียน เรื่องอะไรเปิดงานเปิดเรียนแล้วก็เขียนไปเนื้อหาช่องว่างๆข้างล่างก็จะเป็นช่องของเนื้อหานะครับเมื่อเราใส่เนื้อหาครบเรียบร้อยทุกส่วนแล้วเราก็ทำการกดที่ส่งอีเมลออกไปยังผู้ที่เราต้องการส่งให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการแนบเอกสารนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเราได้ข้อมูลเสร็จแล้วถ้าเกิดข้อความของเราอยากจะแนบข้อมูลแล้วก็มาที่ เครื่องหมายตัว A ขีดเส้นใต้ในการเปลี่ยนตัวอักษรเปลี่ยนสีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ถูกต้องครับอันนี้ต่อมาจะเป็นสไลด์ถัดไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการแนบเอกสารนะครับถ้าเกิดเราจะแนบให้มากดตรงนี้1ครั้ง สีแดง กดแนบไป1ครั้งนะครับ เราก็แนบเรื่องที่เราจะใส่เข้าไปเรียบร้อย โอเคครับแนบเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับเมื่อเราได้ข้อมูลของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตกลงข้อมูลเข้าไป1ครั้ง ก็ถึงขั้นตอนสุดท้าย ถ้าเราต้องการใส่อีโมจิ สไลด์ถัดไปนะครับ ถ้าเราจะใส่อีโมจิเราก็สามารถใส่อีโมจิเข้าไปได้นะครับ สไลด์ถัดไปครับ ใส่อีโมจิเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาถึงสไลด์ถัดไป กดส่งอีเมลไป1ครั้งเลยนะครับ กดบันทึก หนึ่งครั้งเสร็จสิ้น สไลด์ถัดไปครับ นะครับมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ชื่อผู้รับหัวเรื่องจดหมายกรอกให้ครบถ้วน จากนั้นสไลด์ถัดไปก็คลิกที่ส่งนะครับ สไลด์ถัดไปครับ ถือว่าเสร็จ นะครับอันนี้ก็จบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้อีเมลเป็นเบื้องต้นนะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นในเรื่องของอีเมลเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดใครมีความสงสัยหรือก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาในขณะนี้ได้นะครับหรือว่าจะสามารถ inbox เข้ามาย้อนหลังรายการที่เรากำลังถ่ายทอดสดอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าทีมงานเราก็จะเตรียมตอบคำถามให้กับสำหรับทุกคนในครั้งนี้นะครับ